เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 ได้มีการแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมแคนโลก 2023 เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมอีสานสู่สายตาชาวโลก โดยมี 6 ชาติร่วมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ซึ่งงานมหกรรมแคนโลกจะจัดในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ที่โรงละครคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศทางด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยว โดยใช้ศิลปวัฒนธรรมเป็นสื่อกลางเชื่อมโยงความสัมพันธ์ และส่งเสริมวัฒนธรรมอีสานไปสู่สายตาชาวโลก พร้อมมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณแคนนาคราช ให้แก่ผู้สร้างคุณประโยชน์และมีบทบาทในการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมและช่วยเหลือสังคมในระดับนานาชาติ ในงานมีกิจกรรมเสวนาการอบรมวิชาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในศาสตร์ศิลป์ภูมิปัญญา อารยธรรมแห่งตะวันออกเรื่องแคนในระดับนานาชาติ และมีการแสดงแคนและศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นจาก 6 ชาติของกลุ่มประเทศอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงได้แก่ จีนพม่าเวียดนาม ลาวกัมพูชาและไทย งานนี้จัดวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ที่โรงละครคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ทีมข่าว KKnews รายงาน